เออหนูรักมึง
ผมเป็นมารีวิวเฮ้ย ว้าย ต่อไปจ้ะสวัสดีครับ
ไป ไป
วันนี้เราจะมารีวิวรถ เครน
อย่าจับ
รถปั๊มน้ำมันมี
พ่อจ๋าเปิดไฟตรงกลางให้หน่อยสิ
มีตรงนี้ครับ
นี่กี่คะ
แล้วก็ตรงนี้แล้วก็กุญแจมือนะครับก็จูแจ
กี่
อันนี้ก็กรรไกรนะครับเดี๋ยวเราขี่รถเทรน
เอ๊ะ
ก่อน
ตอน
อันนี้มันเร็วมากเลย เห็นไหมต่อไปรถน้ำมันนะครับอันนี้รถตำรวจน้ำมันนะ
ผักกับตับ นี่นั่นมัน
เห็นไหม แดงเลย
จางลัง
แต่ว่า
จะว่า
มันมี
อ่าไง
อีก จุดเจนะ จุดเจของปลอมนัดของเด็กได้นะครับ
ได้ เลย
กรรไกร
อี
เจ็บไหมเจ็บ
อื ม อื
ไม่ต้องกลัวนะครับ
มอืมอืมอืม
สี่ทุ่มแล้วนะลูก
ไม่เอาอยากเล่น
มาแก่
ใช่ จะตีลังกาให้ดูนะครับ
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
อันนี้
อาจี จะจะยอกเกา
หมาหมาเขาหมาคุณ
จะขอเลย
หมาคุณไม่ได้ยังไงครับคุณผู้ชม
ของใครบ้าง
มีโอ๊ย จุกเฉย
ใช่
มีของนัดผู้วิน
อืม
ของผู้วิน ของผู้วินใหญ่จัง ของผู้วินเล็ก
The wheels on the bus go round and round,
ของพี่ มีแต่ผม
round and round. And you
อ่ะ ตอนนี้เราจะมารีวิวให้อะไรให้ดู
เอาอยู่ตัวที่ใช้เลย
อันนี้เราจะนำเสนอละคร
แต่ไม่ใช่
เรื่อง
สาม
เด็กดีไม่ดื้อนะ นี่เราจะเอาตุ๊กแจออก จนตรงนี้นะครับ ไม่ได้ต้องให้
เขาคุยอะไรกัน
ไม่น่าเอาออกให้หน่อยอ่ะอ่ะ
อ๋อไม่ได้หรอกลูกให้พ่อให้ไป
พ่อจ๋าพ่อจ๋าคะเอาออกให้หน่อย พ่อจ๋าเอาตุ๊กแจออกให้หน่อย ทีนี้เอาใส่
ภูมินมานั่งตรงนี้ลูก
เอาออกให้หน่อยนะ ไม่เอาตรงเอาสายมันออก
อ่ะสวัสดีครับก่อนเร็วมาสวัสดีครับก่อนเร็ว
เอาสายมันออก
ไปไปไปนอนลูกไปไปไปปิดแล้วทุกอย่างปิดแล้ว
สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับเร็ว
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
จ้าจ้า
คนนี้น้องอะไรเนี่ย
เอามือ
คนนี้น้องอะไร
จ้าจ้าจ้า
น้องเขียนเอามือมา
น้องนาคินและคนนี้ละน้องอะไรเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย น้องอะไร น้องภูมิน
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บไหม อย่าทำแม่ทำเจ็บนะกินแมว
เจ็บตัว
เจ็บไหม
อย่างนี้
อ่านี่
มีต้องโดนโทษ ดื้อมาก
เนี่ยคนนี้ก็ดื้อเนี่ยภูมินเนี่ยดื้อมากเลยภูมิน
ดื้อ นี่จะตายเลย
ภูมินเนี่ยดื้อ
จัดการเลยครับ
ผมทรงอะไรอะลูก
ผมผมทรงเด็กชายหมีครับ อันนี้ ก็จะมานำเสนอนคร ผู้ชมเดี๋ยว
เนี่ยไม่จับ
นะ เดี๋ยวนายคินจะทำอะไรให้ดู
ฝาแฝด <laughs> อุ้มไปตลาดเพื่อนกับว่าฝาแฝด เอาหมีขึ้นมาทำไมตัวใหญ่
ให้ผู้ชมดู
ดูดูอ่ะ
ภูมินมานี่สิมาทักทายกล้องหน่อยสิอุ้ยนาคินมันโดนแม่
นี่ครับ ขาหมีนะครับขาด อ้าวพี่จะกระโดดตรงนี้ แล้วพี่จะไปถือตรงนั้นนะครับ
ตักคือ
อืมฟอไทยตกล่าวนะลูกค่อย สวัสดีครับ ครับ อ่ะยิ้มหวานๆหน่อยยิ้มหวานๆหน่อย บ่ดื้อปันใดเบิ่งเอาโลด โอ้ยหัวน่ะนะ ผู้มีน่ะมักไปขึ้นพีเด้ ไปทับพีเด้พีเมื่อยแล้วพ่อแล้วเศร้าเล่น
พี่กะ พี่กระตกมาเอาซะ จะเป็นดื้อเนาะ เอาไปฝากเอาไปฝากคุณดวนไปเห็นเรียกแล้วนะ เฮ้ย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 อย่านะ
ไปปิดไฟนอนพ่อจักร
ไม่เอา
อ่ะทุกคนราตรีสวัสดิ์เร็ว ราตรีสวัสดิ์ครับเร็วๆเร็วๆภูมิน good night ก่อนเร็ว good night ก่อนเร็ว
กดไอ
good night bye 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 bye
บ๊ายบาย
ไม่ต้องบ๊ายบายนะไม่ต้องบ๊ายบาย
จุจุบด้วยจุจุบด้วย
ดูสิดูสิไปขึ้นโอ้โห
<laughs> ดื้อว่าธรรมดาอีหลีเด้
เนาะ ลูกเอ้ยมันจะปีน